ต้อนรับน้องๆเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัย Teen Style on TV ได้เวลาพาน้องๆไปหาความรู้ฝึกสมองกันแล้วนะครับสำหรับช่วง Open House วันนี้ พี่ชายมาดกวนอย่างพี่เมี่ยง จะพาน้องๆไปเจาะลึกกันถึงกลุ่มวิชาการโฆษณาเขาเรียนอะไรกันบ้าง ไปหาคำตอบพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Open House on Air นะครับ กับพิธีกรสุดหล่อใจดีมีตังค์มีสไตล์ และมีหนวดอย่างพี่เมี่ยงคนเดิมนี่เองครับ และวันนี้นะครับน้องๆพี่เมี่ยงเนี่ยจะมาสาธิตการเป็นนักโฆษณาที่ดีครับ กับข้าวครับกับข้าวครับเงาะโรงเรียนครับโลละ30ครับ3โล100ครับพิเศษครับ น้องๆครับ จริง ๆ แล้วนะครับ เรื่องของการโฆษณาเนี่ยอาจจะยากกว่าที่เราหลาย ๆ คนคิดนะครับ อย่างสิ่งที่พี่เมี่ยงได้ทำไปเมื่อกี้เนี่ยอาจจะถูกหรืออาจจะผิดก็ได้นะครับ วันนี้นะครับพี่เมี่ยงเนี่ยก็เลยจะพาน้องๆเนี่ยมาหาคำตอบกันที่กลุ่มวิชาการโฆษณาสาขาวิชานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครครับเราจะได้มาดูกันว่าจริง ๆ แล้วโฆษณาที่ดีเนี่ยต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันพร้อมเลยดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับน้องๆพี่เมี่ยงเนี่ยกำลังตามหาอาคารเรียนอยู่ครับเพราะว่าหาไม่เจอแล้วที่นี่เนี่ยมันใหญ่มากครับ น้องครับ รู้ไหมครับว่าไอ้ตึกเรียนกลุ่มวิชาการโฆษณาเนี่ยอยู่ทางไหนครับ รู้ใช่ไหม โอเคขอบคุณมากครับที่ไปส่งนะฮะน้อง ไปเลยนั่ง สตาร์ท ไป เดี๋ยวไปเจอกันที่อาคารเรียนดีกว่าครับไปแล้วนะฮะ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเราไปตามหาไกด์ของเราข้างบนกันดีกว่าครับอาคารกันแล้ว ตอนนี้นะครับเข้ามาอยู่ในตัวอาคารกันแล้วนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยพี่เมี่ยงกำลังตามหาอาจารย์ที่ชื่อว่าอาจารย์สิริมนต์นะครับ เพราะว่าอาจารย์ท่านนี้เนี่ยจะมาให้ข้อมูลกับเราเกี่ยวกับเรื่องของโฆษณาครับ เจอแล้วฮะอาจารย์อยู่ในนี้นี่เองครับเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับอาจารย์กันดีกว่าครับ อาจารย์สิริมนต์ใช่ไหมครับอาจารย์สวัสดีครับผมเมี่ยงเองครับที่ติดต่อมาสัมภาษณ์อาจารย์ฮะ
ค่ะใช่ สวัสดีค่ะ อ๋อค่ะสวัสดีค่ะ
ขอถามด้วยนะครับว่าตอนนี้อาจารย์กำลังสอนอะไรอยู่ครับเนี่ยตอนนี้
ก็สอน วิชาการสร้างสรรค์และเขียนบทโฆษณานะคะสำหรับเด็กๆอันนี้ก็เป็นเด็กๆปี2
อันนี้แล้วตอนนี้คือน้องๆเขากำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
ก็คือเราให้โจทย์จริงๆที่ใช้จริงๆแล้วก็ประยุกต์มาให้เด็กๆได้คิดได้ออกแบบได้สร้างสรรค์ในโจทย์จริงถ้าเกิดเด็กทำโปรเจกต์ได้ดีเนี่ยสามารถเอาไปขายงานลูกค้าได้จริงๆเลย
ครับผม หมายความว่าอันนี้เนี่ยสามารถเรียกได้เลยไหมครับว่าถือว่าเป็นจุดเด่นของที่นี่เลย
ก็จะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้นะคะเพราะว่าคือ ต้องบอกอีกนิดนึงว่าการที่เราให้โจทย์จริงๆเด็กในการทำงานเนี่ยก็คือเหมือนเราเอาประสบการณ์ที่เราอาจจะมี พี่ๆในวงการแวดวงงานโฆษณาหรือการครีเอทีฟมาแล้วก็ มีมาบรรยายมาช่วยสอนแล้วเอาโจทย์มาให้เด็กได้คิดสร้างสรรค์จริงๆเพราะว่าเราถือว่าวันหนึ่งเนี่ยเด็กจบออกไปเนี่ยเขาสามารถที่จะไปทำงานได้จริงๆเลยไม่ใช่แค่ทำแค่ในห้องเรียนเท่านั้นการตลาดกับการโฆษณามันมีความเกี่ยวข้องกันอยู่แล้วนะคะเราหนีไม่พ้นอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดคุณจะสื่อสารออกไปจะโฆษณาไปเนี่ยต้องตรงจุดและตรง
ครับ อืม อืม
target หรือกลุ่มเป้าหมายด้วยก็ต้องเข้าใจในการตลาดด้วย
โอเคครับถือว่าได้ข้อมูลคร่าวๆกันไปแล้วเนาะเกี่ยวกับเรื่องของโฆษณาอาจารย์ครับสุดท้ายนี้ผมอยากจะถามอาจารย์มากว่าในมุมมองของอาจารย์แล้วเนี่ยโฆษณาที่ดีคืออะไรครับ
โฆษณาที่ดีคืออะไรจริงๆต้องบอกว่าโฆษณาที่ดีถ้าในมุมหลักๆเลยทุกวันนี้คือ เรามองเรื่องของจรรยาบรรณ ในการสื่อสารนะคะคือไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งสำคัญที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือจรรยาบรรณในวิชาชีพงานโฆษณาก็เช่นกันเพราะว่า
ครับ
เราทำทุกอย่างเนี่ยเราเผยแพร่สู่สาธารณชนคนที่ดูไปเด็กๆที่ดูไปแล้วดูไปเนี่ยเขามี feedback มันมีผลกระทบอะไร
อืม
ฉะนั้นสิ่งสำคัญคือต้องใส่ใจเรื่องจรรยาบรรณในการโฆษณามากๆค่ะ
โอเคครับอาจารย์ตอนนี้เราก็พอจะเข้าใจคร่าวๆแล้วว่าการโฆษณาเนี่ยมันยากมันซับซ้อนและมันมีความละเอียดอ่อนมากกว่าที่พวกเราคิดนะฮะอาจารย์ครับตอนนี้เนี่ยได้ข่าวว่าที่นี่เนี่ยเรามีอะไรมากมายให้ดูเลยใช่ไหมตั้งแต่ผลงานข่องตัวนักศึกษาเองหรือว่าจะมีการคลาสเรียนคลาสสอนหรือโปรเจกต์ต่างๆถ้างั้นเนี่ยผมขออนุญาตตามหาไกด์นำทางสักคนหนึ่งได้ไหมครับจะได้พาผมไปดูพาน้องๆไปดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างที่นี่
ใช ค่ะ ค่ะ ได้ ได้ค่ะเราก็มีไกด์ของเราเตรียมไว้อยู่แล้วที่นี่ก็เป็น
ใครครับไกด์ของเราคนนี้
น้องนัทค่ะ
อ้าว คนนี้ครับน้องๆคนนี้ที่ขี่มอไซค์มาส่งพี่เมี่ยงนะฮะชื่ออะไรนะครับ
ชื่อนัทครับ
เพิ่งเจอกันไปเลยครับพี่นัท
ครับ
โอเคพี่นัทวันนี้จะอาสาเป็นผู้ช่วยไกด์นำทางของเราใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปพร้อมกับอาจารย์ของเราในวันนี้นะครับทั้งนั้นเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปกันเลยดีกว่าครับห้องแรกครับ เดี๋ยวขอเชิญอาจารย์มากับพวกเราด้วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะงั้นเดี๋ยวสั่งงานเด็กๆก่อนนะคะก่อนที่จะไป
โอเคครับ สั่งเลยฮะเต็มที่เลยฮะ
ก็เด็กๆทำงานต่อเนาะจากที่เราให้ brief งานไปแล้วเดี๋ยวครูมาเนาะโอเคค่ะ
โอเคครับ ไปครับไปครับ อาจารย์ครับอย่างผลงานที่แปะอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นผลงานของใครอะครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งของนักศึกษานะคะผลงานนักศึกษาที่ได้ทำได้นำเสนอว่า
อืม ครับ
เป็นโปรเจกต์ที่ให้เด็กๆได้ทำแล้วแต่โจทย์ว่าอย่างเช่นปีไหนเราเน้นเรื่องอะไรหรือว่าเราอาจจะมีโจทย์ใหม่ๆที่มานะคะก็นำเสนอหรือแล้วแต่สถานการณ์ว่าขณะนั้น
อืมครับ
สังคมกำลังพูดถึงเรื่องอะไรหรือว่าในขณะนั้นมันมีอะไรที่มันเป็น hot issue ประเด็นอะไรเงี้ยค่ะก็จะให้โจทย์เด็กๆไปแล้วแต่สถานการณ์ค่ะก็
อืม หยิบมา อืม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 
นำเสนอให้เด็กๆได้ทดลองทำจริงก็สามารถเก็บไว้เป็น portfolio ได้หรือว่าเอาไป present งานต่อในภายภาคหน้าก็ได้
โอเคครับน่าสนใจครับงั้นเดี๋ยวต่อไปเราจะไปที่ห้องเรียนกันใช่ไหมฮะอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะไปดูเด็กๆได้ทดลองนำเสนองานให้
ไปดูเขา present กันอะไรอย่างนี้โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปห้องเรียนกันเลยดีกว่าครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ และตอนนี้นะครับน้องๆพี่เมี่ยงเนี่ยก็อยู่ในบรรยากาศห้องเรียนวิชา present งานแล้วครับคำถามก็คือว่าตอนนี้เนี่ยน้องๆเนี่ยกำลังจะ present เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับอาจารย์
ก็เป็นโปรเจกต์ที่เรามอบหมายให้เด็กๆได้ทำจริงนะคะเป็นโปรเจกต์ที่จริงๆเราขายลูกค้าจริงๆแต่ว่าเราเอาโจทย์เนี่ยเอามาที่ขายงานจริงๆเอาโจทย์มาให้เด็กๆได้ทดลองทำแล้วก็ได้ลองคิดงานแล้วก็นำเสนอรูปแบบของงานค่ะ
คือเหมือนเป็นโจทย์ที่เราได้รับมอบหมายมาจริงๆก็เลยให้นักศึกษาเนี่ยมาลองทำกันเลยแล้วมาดูกันว่าเราจะใกล้เคียงความเป็นจริงขนาดไหนใช่ไหม
ใช่ เด็กๆมาทำใช่ ใช่ค่ะบางทีอาจจะขายงานได้แล้วก็อาจจะลูกค้าจะซื้อโปรเจกต์ของนักศึกษาไปทำงานจริงเลยก็ได้
อย่างนี้ก็มีใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างพี่นัทเนี่ยได้เริ่มทำ present อะไรอย่างนี้นี่ตอนปีอะไรครับปีแรก
ปี2ครับ
ปี2เป็นปีแรกใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเป็นไงครับความรู้สึกของการ present ครั้งแรก
ตื่นเต้นแล้วกัน
อ่า
เพราะเป็นสิ่งที่เรายังไม่เคยทำใช่ไหมครับ
อืม
ตื่นเต้นพอเราได้ทำไปแล้ว present ครั้งแรกเราก็โอเคโล่งเรารู้ขั้นตอนในการทำงานว่าเราจะทำยังไงคนอื่นมีหน้าที่ยังไง
ครับ
copywriter ทำยังไง
อืม
create ต้องทำยังไงมั่ง
อืมอืมอืม
การทำงานเป็นขั้นตอนต่างๆนะครับ
โอเคครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันดีกว่าเนาะว่าน้องๆที่นี่เขาจะมีลีลาการ present ได้มืออาชีพขนาดไหนนะฮะไปดูกันดีกว่าครับ
ช้างไทยเนี่ยมีหน้าที่ที่สำคัญต่อประเทศเรายังไงค่ะ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ที่น่าจดจำของประเทศไทยนะคะ เพื่อที่จะให้ชาวต่างชาติเนี่ยเข้าถึงแล้วก็มาท่องเที่ยวในประเทศไทยได้ค่ะ
ส่วน background เนี่ยจะเอาเป็น เขื่อนเชี่ยวหลามนะครับหรือว่าเขาศกเนี่ยคนฝรั่งเนี่ยชอบมากเลยครับผมแล้วก็มีอาจจะเอานางแบบมาอยู่ช่วงข้างๆเสียนครับ แล้วช้างก็อาจจะอยู่ตรงฝั่งเนี้ยครับ
น้องๆครับเมื่อกี้เนี่ยพวกพี่เมี่ยงเนี่ยเพิ่งลากับอาจารย์สุทธิมนต์ไปครับเพราะว่าอาจารย์เนี่ยยังต้องดู present กลุ่มอื่นอีกใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ดูไปกลุ่มแรกเนี่ยพี่นัทก็รู้สึกเลยว่ามีความเป็นมืออาชีพสูงมากและรู้สึกว่ากลุ่มอื่นเนี่ยก็น่าจะดีไม่แพ้กันใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่น่าเสียดายนะครับที่เวลาของเราเนี่ยไม่พอครับแต่พี่นัทครับก่อนจะจากกันเนี่ยอยากจะให้พี่นัทเนี่ยพูดอะไรกับน้องๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการโฆษณาหน่อยครับ
ได้ครับสำหรับน้องๆที่สนใจในกลุ่มวิชาการโฆษณานะครับน้องๆอาจจะได้เห็นขบวนการทำงานของการโฆษณานะครับไม่ใช่มีแก่กระบวนการคิดสร้างสรรค์แต่มีกระบวนการตลาดเข้ามาเป็นส่วนร่วมด้วยนะครับน้องอาจจะคิดว่ามันจะยากหรือว่าอะไรต่างๆแต่ที่จริงเมื่อน้องๆมาเรียนน้องจะเข้าใจแพทเทิร์นในการทำงาน น้องก็สามารถผ่านจุดนี้ไปได้ครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยพี่เมี่ยงก็ต้องขอขอบคุณพี่นัทมากๆครับที่มาเป็นไกด์นำทางให้เราได้เข้าใจว่าโฆษณาจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรและต้องรู้อะไรบ้างส่วนในครั้งหน้านะครับพี่เมี่ยงเนี่ยจะไปที่ไหนจะเจอกับไกด์นำทางแบบไหนจะตลกจะเป็นยังไงติดตามกันใหม่ในครั้งหน้าดีกว่าครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องไปแล้วครับสวัสดีครับ